นี่ครับ เมนูเคาหยกของเรานะฮะ หอมเครื่องยาจีน ไม่ใช่เครื่องจีน หอมเหล้าจีน นี่ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับที่เราจะทำอะไรนะวันนี้
เคาหยก
เคาหยก
อาหารจีนนะคะ
อืม อาหารจีน
หั่นหมูชิ้น
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้มน้ำ
อ่าขั้นตอนแรกเราต้องต้มหมูใช่ไหม
ใช่
อ่าต้มหมูก่อนนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นวัตถุดิบสำคัญนะก็คือนะ
ผักกาดเค็ม
ผักกาดเค็มนะครับ
เป็นผักกาดแห้ง
ผักกาดแห้งนะฮะอันนี้ซื้อที่เยาวราชนะครับเราก็เอามาทำอะไรก่อน
ล้างน้ำ
อ่าล้างน้ำหลายๆครั้งนะหลายๆรอบให้มันยังไงให้มันนิ่ม
ให้มันเอาสิ่งสกปรกออกไปฝุ่นเฟิน
อ่าล้างสิ่งสกปรกออกไปนะฮะล้างความเค็มด้วยไหม
แล้วก็ ใช่แล้วก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมง
นะ อ๋อต้องแช่น้ำด้วยชั่วโมงด้วย
ใช่แล้วก็บิดให้แห้ง
อ่าบิดให้แห้งก็จะเป็นแบบนี้
แล้วก็เอามาพักผึ่งไว้แป๊บหนึ่ง
อืม มันก็จะนิ่มๆเนาะ
อืมใช่แล้วก็เราก็จะมาหั่น
แต่เราได้กลิ่นเค็มๆอยู่นะเนี่ย เราต้องมาซอยๆป่ะ
ใช่เราจะมาซอย
ต้องมาซอยๆ เราต้องซอยเป็นแบบชิ้นเล็กๆซอยให้ชิ้นขนาดเล็กๆนะฮะ นี่คือ ผักของเมนูนี้นะฮะ มีอย่างเดียวใช่ไหมเป็นผักใช่ไหม
ใช่อ๋อแต่ว่าสูตรนี้เราจะใส่พริกไปด้วยจะได้มีความเผ็ดนิดนึง
จะได้ไม่เลี่ยนเนาะ
ใช่ เพราะเราชอบกินเผ็ด บางสูตรเขาก็จะใส่
ใส่ผักเยอะฮะเพราะว่าหมูเราเยอะอยู่นะครับน่าจะได้หลายจานอยู่ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการต้มหมู
เพื่อให้รินน้ำมันไขมันออกด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดอีก
อ่าเป็นการนำไขมันบางส่วนออกไปนะครับนี่ ต้มหมู หมูสามชั้นเราสวยๆเลยนะฮะตอนนี้หมูแพงนะครับ ในห้างนี่มีโลละสามร้อยนะฮะถ้าเป็นหมูอนามัยเนี่ยโหแพงมาก เมนูคนรวย <laughs> หมดนะครับเดี๋ยวก็รอให้ สุกนิดนึงนะ
หนังมันดูหนังมันเด้งๆแล้วก็เอาขึ้น
อ่าหนังเด้งๆนะฮะเด้งๆยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่า หมูเราก็หนังเด้งแล้วนะครับ เอาขึ้นมาครับโอ้โหกินเลยเดี๋ยวเนี่ย กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเคาหยกกันนะฮะ อ่าลืมบอกไปนะฮะโอ้เราลืมเปิดคลิปนะฮะ ก็วันนี้ก็ทำเมนูเคาหยกนะครับเป็นเมนูอาหารจีนนะครับ ซึ่ง ไปทานในร้านนี้ก็ค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันนะไปไหนฮะจะไปไหนฮะมอง โอ้ สวยมากเลย ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการ จิ้มหนังนิดนึงฮะ เวลาทอดนะ ใช่ไหมหนังจะได้แบบฟูๆเหมือนหมูกรอบอย่างเงี้ย นะ นี่เอามีดมาจิ้ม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 นะครับ ถ้าเป็นส้อมคงจะไม่ค่อยเข้า จิ้ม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  ฝึกทำหมูกรอบทำเคาหยก อ่ะเดี๋ยวให้ แม่ครัวเราจิ้มหนังให้เสร็จนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทอดหมูนะครับ ซึ่งเราก็เอาไปพักผึ่งไว้สักแป๊บนึงเนาะ ให้มันแห้งๆหน่อยฮะ ทอดให้กรอบเลยป่ะหรือไง
ไม่ต้องกรอบมากแค่แบบว่าเหลือง
เหลืองๆไม่ต้องกรอบนะฮะ มันจะมีขั้นตอนการตุ๋นอีกใช่ไหม
ๆใช่
อาหารจีนนี่ค่อนข้างใช้เวลานะฮะแล้วก็ เรียกอะไร วิธีกรรมเอ้ยกรรม วิธีการมันหลายขั้นตอนนะครับ
ถ้ามีหม้อทอดก็จะสะดวก แต่เราไม่มีเราก็
ใช้หม้อที่มี
ใช้หม้อที่มี ทิ้งไว้สักพัก
พอไหมเนี่ยเหลืออีกชิ้นนึงเนี่ยเต็มหม้อพอดี
ไปไปขึ้น อุ้ยเลย
โอ้อย่าอย่าอย่ากระเด็นอย่ากระเด็นอย่ากระดอน พองเลยนะพองเลยนะ หมูกรอบชัดๆ
ทิ้งไว้ให้กระเด็น
ทิ้งไว้ให้กระเด็นนะฮะเดี๋ยวมันก็จะกระเด็นเซนแซ่ไปทั่วเลยนะเตาเนี่ยสะอาดเนี่ยก็จะ เละไปหมด ตอนนี้ก็ เละเทะแล้วครับ นะฮะก็ทำการนำหมูที่ทอดนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มกินได้เลยครับไม่ต้องทำนะครับ ดู นี่ฮะ เมื่อกี้น่าจะเห็น ก่อนหน้านี้อันนี้คราบน้ำมันทั้งนั้นนะฮะไม่ได้มีการฉีดสเปรย์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ น้ำมันกระเด็นเซนแซ่นะอ่าเหลืองกำลังกรอบเลยเนี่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 ย อื้อหือ นี่ครับรากผักชีกระเทียมนะครับ ทำอะไรครับ
พริกไทยทำตัวผัด
ฮะ อ๋อ ช้อนเกาหลีดิ นี่พริกไทยฮะ
ไข่ขาว
พริกไทยขาวหอมมาก ไม่ได้หอมเดียว ฉุนด้วย พริกไทยนี้นะฮะ เราก็นำเข้าวัตถุดิบจากเยาวราชเลยนะครับ ฉุนเลยทีเดียวเชียว ตำครับ โขก โขกพอหยาบปะ วัตถุดิบหลักนะฮะ สำหรับหลายๆเมนู ทำให้เมนูของท่านนั้นหอมน่ารับประทาน หลังจากที่เราโขลกสามเกลอนะฮะ เราก็ นำน้ำมันหมูนะฮะ ใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็ ผัดให้หอม หอมจริง หอมจริงอะไรจริง จากนั้นก็นี้เป็นการ นะฮะ ใส่พริกเข้าไปเพื่อจะให้ให้มัน เผ็ดนิดนึงนะฮะ มีความ จัดจ้านสไตล์ไทยนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เลี่ยนนะครับ ให้พอหอม แล้วก็ใส่อะไรต่อ
ผักกาด
อ้าวอะไร
ผักกาด
อ๋อ ก็ใส่ผักกาดนะฮะ ที่เราหั่นซอยไว้แล้วนะฮะ ลงไปผัดใช่ไหม ผัด ใส่ผักเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าหมูเราก็เยอะอยู่นะครับ พูดเลยว่าหอมจริง ผักเรา ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็
เติมน้ำนิดนึง
เติมน้ำนะครับนี่ นี่เป็นน้ำต้มนะครับ น้ำเปล่าก็ได้เนาะ
น้ำเปล่า
อืม
หรือบางคนก็ใช้น้ำซุป
อ่าให้น้ำซุปให้น้ำซุปได้นะครับ
มันงา
อ่าน้ำมันงาครับ เพิ่มความเป็นจีนลงไปแล้วนะครับ นั้นก็ปรุงรสด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวครับ นิดนึงจะได้กลมกล่อม
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวไปอีกนิด
ซอสหอยนางรม
แล้วก็อะไรนะซอสหอยนางรม นี่ประมาณนี้
ไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ
นะ อ่าคลุกเคล้าผัดไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเที่ยงไม่ใช่ โอ้หอมนะครับ หอมเลยอันนี้หอมเลยพูดเลยหอมจริง จากนั้นนะครับ เราก็ใส่เหล้าจีนลงไปนะฮะ ประมาณ นิดนึง กลิ่นแบบจีนๆมาแล้วครับนี่ อาหารจีนแน่นอนนะกลิ่นแบบนี้ อืมหอมครับหอมแบบเครื่องยาจีน นะฮะได้เหล้าจีนไปนะฮะแล้วก็นี่น้ำตาลนิดนึงครับ ตัดหวานแปร่มๆนะครับ หอมครับ หอมแบบอาหารจีน ที่มีความเผ็ดแบบสไตล์ไทยนะ เป็นอาหารฟิวชั่นนะครับ อืมหอมจริง ใส่เหล้าจีนนี่แบบ ชิมนิดนึงเป็นไง เค็มไหม อืมไม่รู้เรื่อง <laughs> ชิมอีกครั้ง ได้ยัง ได้ พูดเลยน้ำลายไหลอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ ใส่หมูแล้วเนี่ย น้ำลายสอแล้วเนี่ย
แล้วก็
หิวข้าวแล้ว เราต้อง
เติมน้ำอีกหน่อย
เติมน้ำเพิ่มไปอีกนะครับ เพราะเราเดี๋ยวเราจะมีการ
เออจะก่อน
ฮะ ยังไม่ตุ๋นใช่ไหม ยังนะฮะ
อืม
โอ้บอกเลยตอนนี้ ท้องร้องคืดคาดคืดคาดมากเลยฮะ ไม่รู้จะเสียงท้องจะเข้าไมค์หรือเปล่านะครับ หิวแล้ว
อุ้ย
อ่ะ กระจายลงมาข้างล่างนะฮะต้องสไตล์จีนอย่างเงี้ยฮะ เลอะเทอะหน่อยฮะผัด <laughs> กระจาย ไม่เก็บเลย อ่ะ
เมื่อกี้น้ำเริ่มงวด
น้ำจากรอบเมื่อกี้เริ่มงวดนะครับ ก็คือใกล้ใกล้แห้งเอาไว้ง่าย
นี่ก็เติม
ทีนี้ก็เติมน้ำเยอะหน่อยนะครับพอเราจะ ตุ๋นแล้วครับรอบนี้ พอไหมครับแค่นี้ เติมไปนิดนึงฮะ หมูจะได้เปื่อยๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานเนาะอันนี้ ทำให้มันสีมันนะดำหน่อยเนาะ อาหารในเมนูนี้ต้องสีดำนะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไป อืม หอมอีกแบบหนึ่งฮะ ถ้าดูซีรีส์นั้นจะมีความล้ำลึกนะฮะ <laughs> ซีรีส์ Netflix มีอันหนึ่งที่เป็นอาหารจีนนะฮะโอ้โห ภาพสวยมากเลยนี่ชอบนะฮะ
ใส่น้ำอีก
อืม ใส่น้ำเพิ่มโอ้พูดเลยหอมมาก ใส่น้ำท่วมผักเลยไหม อืม เริ่มเอาหมูลงไปตุ๋นแล้วนะครับ ตอนนี้ วางแบให้ทั่วกระทะ หมูทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชิ้นนะครับ ก็เอา ผักกาดใช่ไหม กาดขึ้นมากรบๆหน่อย หมกๆไว้ หมก โอ้ หอมจริง หอมจริงอะไรจริง โอ้ย ท้องร้อง ท้องร้องแล้ว
ลองทำครั้งแรก
อร่อยอยู่แล้ว โซ่ โซ่ นะฮะ กรบไว้ให้มิดชิด อื้อหือ น้ำย่อยเดิน
ก็หาฝามาปิด
เนี่ย ตุ๋นไว้เท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบพอดีนะครับ ได้เวลาเที่ยงมื้อเที่ยงพอดี เนี่ย เราก็หาฝามาปิดนะฮะ ซึ่งกระทะนี้คงไม่มีฝาของมันนะครับ เราก็ต้องหาฝาอื่นมาปิดนะครับ เป็นฝาหม้อฮะ แป๊ม เจอกันอีก สามสิบ นาทีครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ พอดีว่า
นะ
อืม อร่อยครับ แต่ว่าหมูมันยังไม่ เปื่อยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ตุ๋นเพิ่มอีกสัก สิบห้าที เติมน้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้รสชาติโอเคแล้วฮะ เดี๋ยวเรา
เราต้องให้
เพิ่มเวลาอีกนิดนึงฮะ
มันละลายในปากนะจ๊ะ
ให้มันแบบว่า เปื่อยๆเลยครับ แนวไม่ <laughs> ไม่ใช่ครับ เรียบร้อยฮะ ไหนเอาให้มัน จุ่มๆนี้นุ่มยาง โอ้ นุ่มแน่นอนครับ นี่ครับ เมนูเคาหยกของเรานะฮะ หอมเครื่องยาจีน ไม่ใช่เครื่องยาจีน หอมเหล้าจีน ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เรามาทดสอบความนุ่มมันก่อนฮะ ชิ้นนี้ฮะ ความเด้ง วางก่อน กินเปล่าๆเลยฮะ อืม อืม ความนุ่มนี่แบบว่า โอเคเลยครับ หอมเครื่องยาจีนนะฮะ เดี๋ยวผมลองชิมผักกาด อืม ผักกาดเค็มใช่ไหม ไม่เค็มนะครับ มันก็กลมกล่อมเพราะว่าเรา ครับปรุงให้มันหวานนิดนึง อันนี้ไม่ออกหวานนะครับ มีความเผ็ดแรมแรมนะฮะ นุ่มอร่อย อืม ลองทานกับข้าวบ้าง ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ อ่ะ อืม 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 คำใหญ่ พูดคำเดียวว่า เมนูนี้สุดยอดครับ ก็อืมน้ำหมดไปแล้ว อืม สำหรับช่อง Eating นะฮะ จะมีเมนูอะไรแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ นะเท่าเท่าที่เรา เท่าที่เราจะหาได้นะครับ ก็ ติดตามชมนะฮะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครที่ได้ลองทำ เมนูนี้ทานแล้วก็ มาคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างครับว่า อร่อยกันแค่ไหนนะครับ วันนี้ขอตัวไป ทานข้าวก่อนครับ ไปครับ บ๊ายบาย